ผมถามตรงๆซื่อๆเลย แบงค์เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยครับเราประเมินว่าเพราะอะไรบ้างครับ
คือส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นการขึ้นตามตลาดโลกนะครับ โดยเฉพาะ อย่างช่วงวันก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่า อ่าอย่างตลาดสหรัฐก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ในสหรัฐ นะครับ ปรับตัวขึ้นมาแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ไทยนะครับ ก็ถือว่าได้อานิสงส์ตรงนั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าต้องต้องบอกตรงๆว่าราคาหุ้นของแบงก์เนี่ย มันเรียกว่า laggard ตลาดไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนที่ตลาดเซ็ตเนี่ยมัน recover ขึ้นมา อ่าราคาหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยแทบไม่ขยับเลยนะครับ ก็เพิ่งมาขยับเอาช่วงเนี่ยครับวันสองวันนี้นะครับ
กลับกลับก็คือว่าขึ้นตามตลาดโลกแล้วก็ราคาถูกว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ผมต้องถามเจาะเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับว่าในการขึ้นของตลาดโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้โอ้โหขึ้นกันกระจุยเหมือนกันนะสำหรับแบงก์ต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีความหวังเชิงบวกของการกลับมาฟื้นเศรษฐกิจเหรอครับหรือยังไงครับ
ครับ ครับเอ่อ ความหวังเชิงบวกที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเขาเริ่มเปิด อ่าเปิดประเทศกันแล้วหมายถึงเปิดภาคให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนหรือนักวิเคราะห์เริ่มคาดการณ์กันว่าเออการฟื้นตัวของธุรกิจเนี่ย การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะ เร็วกว่าที่คาด อาจจะไม่ภาพรวมทั้งปีอาจจะไม่แย่อย่างที่เคยคาดการไว้นะครับ
อืมก็คือมันเร็วกว่าที่คาดถูกไหมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปนั่งปรับ
ครับ
ปรับใหม่ก็ได้นะครับแต่ผมถามอย่างนี้คือถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตที่เคยขายหุ้นพวกนี้ออกไปเนี่ยก็ถือว่าตกรถหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะในมุมมองของคุณธนภัทร
<laughs> เออสำหรับตัวผมนะครับก็ คือต้องบอกว่าการการ rebound รอบนี้เนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่บางส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเอ้ยเปิดแล้วนะครับจะต้องปิดอีกรอบหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันแย่มันอาจจะต้องมี shutdown รอบสองรอบสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็น uncertainty เป็นความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาอาจจะมอง อ่าภาพที่มันไม่ชัดแบบเนี้ยเขาอาจจะ ออกไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับครับครับและในส่วนของไทยเองล่ะครับที่ขึ้นมาณขณะนี้เนี่ยความมั่นคงความแน่นอนมันมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ ต้องบอกว่าการฟื้นตัวตามตลาดแบบนี้นะครับ มันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอยู่นะครับ เอ่อส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผลประกอบการนะครับ ในไตรมาสสองเนี่ย ก็ต้องเรียนกันตรงๆว่าเอ้ยแนวโน้มมันอาจจะยังอ่อนตัวลงอยู่นะนะครับ แนวโน้มของผลประกอบการกำไรของแบงก์ในไตรมาสสองเนี่ยอาจจะอ่อนยังอ่อนตัวอยู่ นะครับ แต่ว่า เอ่อเรื่องดีเรื่องนึงก็คือว่าเออเราก็เห็นแบงค์เนี่ยมันเทรดกันอยู่ที่ price to book แบบต่ำมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ downside มันก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันฟื้นตัวมาบ้างนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ เป็นความเสี่ยงอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ
กลับกลับคือมองว่าไตรมาสสองจะต่ำเดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆเรื่องๆนะครับไตรมาสสองที่ต่ำเพราะอะไรครับ
เอ่ออย่างแรกเลยนะครับตัวของนิมนิมในไตรมาสสองเนี่ยอ่อนตัวลง แน่ๆนะครับน่าจะอ่อนตัวลงมากด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ การลดดอกเบี้ยนโยบายตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันมีการลดไปสองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบไตรมาสสองเต็มๆนะครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการลดมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือตอนที่ เขาลดดอกเบี้ย เอฟ ไอ ดี อ่าลด เงินนำจ่าย เอฟ ไอ ดี เอฟ เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แบงก์ก็ไปลด เอ็ม แอล อาร์ ทุกแบงก์เลยนะครับ สี่ อ่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกระทบ อ่า นิมของแบงก์แน่ๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ยังไม่บวก มาตรการของภาค ภาครัฐที่ให้ช่วยเหลือลูกค้าอย่างการลดดอกเบี้ยการให้ซอฟท์โลนอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็กระทบนิมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยทุกอย่างที่ ทำกันมานะครับก็ต้องบอกว่ามันกระทบนิมในไตรมาสสองเต็มๆนะครับ
กลับกลับนิมไตรมาสหนึ่งเท่าไหร่แล้วไตรมาสสองตอนนี้คาดการณ์ว่าเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ คุณ อืม
ผมคิดว่าเอ่อคือแต่ละแบงก์นี่มันจะไม่เท่ากันนะครับแต่คิดว่า
เฉลี่ยครับ
ลักษณะเนี่ยมันน่าจะ drop ลงประมาณสักสิบห้า basis point ถึงยี่สิบ basis point นะครับ
อ๋อสิบห้าถึงครับ
ค่ะ คุณธนภัทรคะ คิว สอง เนี่ยมันมีแบงค์ไหนที่พอรอดไหมคะที่แบบว่าไม่ได้ตกต่ำไปเหมือนแบงค์อื่นๆถ้าพูดถึง
เออผมคิดว่า
คิวสอง นะคะค่ะ
ครับผมคิดว่าน่าจะ drop ลงทุกแบงค์นะครับ คง คงจะหาแบงค์ที่รอดยากนะครับเอ่อ เดิมเนี่ยเราเคยพูดกันว่าตัวของแบงค์เล็กนะครับเวลา ดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยมันลงมันจะเป็นบวกกับแบงค์เล็กนะครับแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอื่นเข้ามานะครับอย่างตอนเดือน เมษาเนี่ยเห็นยอดขายรถยนต์ตกฮวบเลย นะครับ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็กระทบแบงค์เล็กเต็มๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ คิว สอง นะครับแบงค์ใหญ่ก็อาจจะโดนนิมกระทบแบงค์เล็กก็อาจจะโดนโลนกระทบนะครับ
กลับกลับเดี๋ยวเอาเอาเอาเรื่องแย่ๆให้หมดก่อนนะฮะเมื่อกี้นิมลงแล้วนะครับ เอ็น พี แอล โดนไหมฮะ
เอ็น พี แอล คิดว่า น่าจะไม่แย่อย่างที่ คาดกันไว้ก่อนหน้านะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าภาคภาครัฐเนี่ย react ค่อนข้างเร็วนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ยเขามีนโยบายที่เอ่อช่วยในการจัดชั้นหนี้หรือการตั้งสำรองของ กลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มเอ่อ finance อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันสามารถยืด การ ที่จะเกิดขึ้นของ เอ็น พี แอล ไปได้ระยะหนึ่งนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้จุดแย่ก็คือจุดนิมนะผมกำลังผมกำลังสอยดูทีละอย่างนะครับ เอ็น พี แอล ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แย่ มากกว่าคาดอาจจะ
ครับ
ดีกว่าคาดด้วยซ้ำถูกไหมครับอ่าไปดูในส่วนของอีกตัวหนึ่งสินเชื่อฮะสินเชื่อรู้สึกว่าเดือนเมษายนออกมาเป็นบวกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับสินเชื่อเป็นยังไงครับประเมินครับ
ภาพของสินเชื่อในเดือนเมษาเนี่ยมันมีดีดตัวขึ้นมาขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับเอออย่าง บางแบงค์นะครับมันดีดตัวขึ้นมาแบบถ้าเทียบมันออนมันนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่า แรงมากนะครับแต่ว่ามันเป็นปัจจัยค่อนข้างเฉพาะตัวแหละนะครับ
คืออะไรฮะปัจจัยเฉพาะตัว
<laughs> ก็คือสินเชื่อภาครัฐนั่นแหละครับ
อ๋อ
เอ่อแบงค์ แบงค์ที่บอกว่าเติบโตค่อนข้างแรงเนี่ยก็คือเคทีบี
บอกไปเลยก็ได้ชื่อชื่อชื่อแบงค์ไหนอะไรยังไงเชิญครับ
<laughs> ครับก็คือ เค ที บี นะครับถ้าเทียบมันออนมันเนี่ย เค ที บี สินเชื่อเดือนเมษาโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ย ภาครัฐก็คงจะ ต้องการเงินมันเยอะนะครับไปใช้เพื่อ นโยบายต่างๆนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ค่ะ แต่ในส่วนของ
ครับ
เค ที บี นี่ก็มีปัจจัยกดดันจากทางเอ่อ เอ่อการบินไทยหรือเปล่าคะ
อ่าการบินไทย <laughs> ครับครับ
ค่ะ
อ่างั้นผมขอแตะประเด็นตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็ การบินไทยเนี่ยสำหรับ เค ที บี นะครับเขาก็ ต้องเรียกว่าติดตามผลการดำเนินงานของการบินไทยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่มันจะมีเรื่องโควิดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาก็จัดชั้น อ่าของการบินไทยไปอยู่ stage สองแล้วแหละนะครับภายใต้มาตรฐานบัญชีใหม่ซึ่งมันมีสาม stage นะครับ เค ที บี เนี่ย คือไปอยู่ stage สองแล้ว นะครับแล้วก็มันอาจจะไม่มากอย่างที่หมายถึงในแง่ของผลกระทบนะครับ มันอาจจะไม่มากอย่างที่ตลาดกังวลกันนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดู เงินกู้ของการบินไทยเนี่ยที่มันกู้ธนาคารในประเทศจริงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งอันนี้ผมลองแกะๆดูนะครับ ก็คิดว่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยคงเป็นของธนาคารออมสินนะครับอีก สามพันล้านเนี่ยก็คือของ
อืม
เค ที บี นะครับซึ่ง สามพัน ล้านนะครับอาจจะคือถ้ามันเป็น เอ็น พี แอล จริงๆเนี่ยผลกระทบมันก็แค่หลักประมาณสัก สองพัน ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ได้รุนแรงเป็นหมื่นล้านอย่างที่กังวลกังวลกันนะครับ
ครับครับอ่ะนะครับเรากลับมาอยู่ในไลน์ของกลุ่มแบงค์นะครับเมื่อกี้เราคุยกันไปนะฮะเรื่องของ นิม ลดลงนะครับเรื่องของอ่าตัวของอ่า เอ็นพี
เอ็นพีแอลไม่แย่
แอล นะครับอาจจะดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ตัวของสินเชื่อนะครับณขณะนี้เนี่ยเรากำลังคุยอยู่ณขณะนี้ว่าสินเชื่อเนี่ยมันดีกว่าที่ประเมินกันไว้พอสมควรโดยนำโดย
ค่ะ
เค ที บี และส่วนแบงก์อื่นๆล่ะครับแบงก์อื่นๆดีด้วยไหมครับสินเชื่อเพิ่มขึ้นไหมครับ
ต้องเรียกว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแบงก์ใหญ่อื่นๆนะครับ
กลับจากอะไรครับ
อย่าง เออ ผมคิดว่าในช่วงนี้นะครับตัวของมันมีมันมีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่าทาง ธุรกิจโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็คงต้องการสภาพคล่องนะครับ ระยะสั้นก็จะมีการเบิกเบิกใช้ โอ ดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้น กับอีกส่วนหนึ่งก็คือภาพของตลาดเงินนะครับตลาดเงิน พูดกันตรงๆก็คือตลาดหุ้นกู้นะครับ ตลาดหุ้นกู้เนี่ยมันมันก็อาจจะสะดุดไปบ้างนะครับการที่พวกบริษัทเนี่ยจะไปออกหุ้นกู้ตอนนี้ มันค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เริ่ม หันมามอง ตัวของสินเชื่อธนาคารนะครับ
อืมครับครับ
เพื่อมาชดเชยตรงหุ้นกู้ตรงนั้นนะครับ
ก็กลายเป็นว่าได้ corporate loan เลย งานนี้ได้ได้ได้ลูกค้ารายใหญ่เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้ก็เป็นเป็นภาพของสินเชื่อที่ที่กำลังกลับมาพอสมควรแต่เป็นสินเชื่อที่เขาเรียกว่าเอาไปไถ่ถอนหุ้นกู้ถูกไหมถูกไหมครับ
อ่า ในในกรณีที่แต่ละบริษัทนะครับมีสเกจ u ที่จะต้องจ่ายเนี่ย อ่า เขาก็อาจจะต้องเบิก เงินกู้ธนาคารนะครับไปไปจ่ายพวกเงินหุ้นกู้พวกนั้นนะครับ
กลับกลับและอย่างนี้แนวโน้มมันดีไหมฮะเพราะว่า corporate กลายเป็นว่าจากเดิมฉันระดมทุนด้วยตัวเองฉันผ่านหุ้นกู้คราวนี้หุ้นกู้มีปัญหาฉันกลับมาที่แบงก์แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าแบงก์จะกดดอกจะดึงดอกเบี้ยให้หรือไม่หรือหรือยังไงลองประเมินนิดนึงฮะเรื่องนี้สำคัญฮะ
ก็ต้องบอกว่ามันก็ดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งทั้งตัวของทางบริษัทเองแล้วก็ตัวของธนาคารด้วยนะครับเพราะว่าในช่วง ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแหละนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งหุ้นกู้แล้วก็เงินกู้ธนาคารเนี่ย คอส เอาแบบที่เบ็ดเสร็จลงจ้งเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็พอในช่วงหลังโควิดเนี่ยพอออกหุ้นกู้ไม่ได้นะครับ การที่จะไปกู้ธนาคารเนี่ยต้องก็ต้องบอกว่าคอสของพวกบริษัทพวกนี้ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งตัวดอกเบี้ยในตลาดมันลงมาอีก นะครับ กับอีกในส่วนหนึ่งนะครับของส่วนธนาคารเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น เป็นเหมือนกับ ตอนที่สินเชื่อมันไม่โตเนี่ย การที่มันยังพอมีสินเชื่อบาง sector ที่มันยังโตได้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่ธนาคารน่าจะชอบนะครับน่าจะ รู้สึกดีนะครับ
อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้สัญญาณหายไปนิดหน่อยครับ
อ๋อครับครับขอโทษครับ ก็อ่า งั้นเอาตั้งแต่ต้นเลยนะครับที่ผมบอกว่ามันน่าจะดีกับทั้งตัวของทางบริษัทแล้วก็ตัวของธนาคารนะครับก็คือตัวของบริษัทเองเนี่ย อ่าจริงๆคอสของ การออกหุ้นกู้กับตัวของเงินกู้ธนาคารเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากอยู่แล้วนะครับแล้วพอออกหุ้นกู้ไม่ได้แบบนี้หันมาใช้ เงินกู้ธนาคารเนี่ยก็ต้องบอกว่าคอสโดยรวมมันก็คงไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับกับตัวของธนาคารเองนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หา การปล่อยสินเชื่อเนี่ย หาหนทางปล่อยสินเชื่อเนี่ย ยากจริงๆนะครับ
ยาก ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ยังมีสินเชื่อของ ทางพวก ธุรกิจพวกนี้นะครับมา ช่วยให้สินเชื่อเติบโตได้บ้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าธนาคารก็น่าจะชอบนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ธนาคารค่อนข้างจะ appreciate นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความ ความเสี่ยงนะครับก็ยังน้อยกว่า สินเชื่อ เอส เอ็ม อี หรือรายย่อยนะครับในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับธนาคารสิครับถ้าอย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยหุ้นกู้มันยังต้องครบกำหนดอีกพอสมควรเหมือนกันครับแล้วก็หลายคนนะฮะโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆเนี่ยก็ขายไม่ได้อย่างธานีก็ขายไม่ได้ถูกไหมนะฮะก็จนกระทั่งเขาต้องมาเพิ่มทุนนะครับนะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเรามองแบบนี้เนี่ยแนวโน้มสินเชื่อคอร์ปอเรทของแต่ละแบงก์มันจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
ผมคิดว่าก็ มีโอกาสนะครับที่อ่ะอย่างถ้าเทียบเป็น year to date นะครับของกลุ่มแบงก์ใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่าอย่าง เค ที บี ก็โตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ year to date หรือว่าอย่าง บี บี แอล เนี่ย year to date ก็โตประมาณ สี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่ามันเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่า การที่ได้สินเชื่อก้อนใหญ่ๆ แล้วมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สินเชื่อทั้งปีมันก็อาจจะเห็น โตได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
กลับกลับการกลับมาของสินเชื่อคือคือสินเชื่อเนี่ยเมื่อก่อนพวกเรากังวลกันโดยตลอดนะเพราะว่าสินเชื่อมันไม่โตมันไม่โตนะครับแต่การกลับมาของสินเชื่อครั้งนี้เนี่ยทำให้เราเริ่มสบายใจหรือเราเริ่มเห็นทิศทางการฟื้นของธนาคารไหมครับ
อืม
คิดว่าเออ มันก็เป็นเป็นอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ดีกว่าที่ คาดกันไว้ก่อนหน้าตั้งแต่ช่วงมีโควิดแรกๆนะครับคือตอนช่วงที่มีโควิดแรกๆเนี่ยเรามองทุกอย่างแย่ไปหมดเลยนะครับอย่างสินเชื่อก็มองว่าโหคงจะโตยากแล้วปีนี้นะครับหรือว่าแบบนิมก็ดูว่ามันมีปัจจัยลบหลายปัจจัยที่มากดดันนะครับสำรองหนี้ก็น่าจะสูงด้วยนะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้เนี่ยพอพอมาถึงตอนนี้นะครับที่มันมีเรื่องเรื่องของตลาดเงินที่มันมีปัญหาเข้ามาแล้ว เอ่อกลายเป็นว่าแบงค์ได้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เออ มันก็ถือว่ามันก็เป็นปัจจัยที่ เรามองภาพรวมมันดูดีขึ้นนะครับประมาณนั้น
ครับครับทีนี้คุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยถามเรื่องของกลยุทธ์ของแบงค์ทีหลังนะครับผมเจาะไปทีละนิดทีละนิดนะครับมันมีอีกเรื่องนึงครับที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าตอนแรกก็พูดไปว่าตอนนี้แบงค์กลายเป็นกลุ่มที่ถูกที่สุดในตลาดหรือเปล่าครับ
เออถ้าเทียบนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือปกติผมจะดู sector และแบงก์เป็นหลักนะครับแต่ว่า
ครับครับครับเอาไม่เป็นไรวันนี้เป็นยังไงฮะเชิญฮะ
ถ้าเทียบ ถ้าเทียบตัว price to book ของแบงก์เนี่ยก็ต้องถือว่าถูกมากๆถูก ถูกกว่าปี สองพันแปด ที่มีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ซะอีกนะครับ เอ่อ
ครับ
ถ้าเทียบ price to book นะครับ โดยเฉลี่ยของแบงก์ใหญ่เนี่ยจะเทรดกันอยู่ที่ประมาณอ่า ศูนย์จุดสี่ เท่ากว่าถึง ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ ถือว่าต่ำมากนะครับ เอ่อแล้วในราคาแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันสะท้อนภาพของแบงก์กำไรของแบงก์นะครับทั้งปีที่อาจจะติดลบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ติดลบแรงขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าตลาดมันสะท้อนปัจจัยลบเอ่อเกินไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับครับครับหมายหมายความว่าไงครับก็คือว่าตอนนี้คือสะท้อนปัจจัยลบไปหมดแล้วแล้วสะท้อนมากกว่าปัจจัยลบที่มันเกิดขึ้นด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวอย่างนี้แสดงว่าแบงค์นี่ความถูกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทีนี้ถามต่อเรื่องของปันผลของแบงค์ล่ะครับ
ครับเอ่อปันผลของแบงก์เนี่ยถ้า เราคิดนะครับว่าเออกำไรอ่อนตัวลงแล้วปันผลมันอ่อนตัวลงตามเนี่ย เอ่อถึงถึงอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าก็อาจจะเห็นปันผลของแบงก์อยู่ที่ระดับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับ
ครับคือราคาที่อ่อนตัวเมื่อเปรียบเทียบกับกำไรก็ยังจะเห็นปันผลระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ก็ถือว่าสูงอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามองภาพแบบนี้ครับนักลงทุนควรทำยังไงกับกลุ่มแบงค์ที่ขึ้นมาดีครับ
ครับเออผมขอแบ่งเป็น สอง สองกลยุทธ์แล้วกันนะครับ
กลับ
สำหรับใครที่อยากจะ buy and hold เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆแบงค์นะครับ price to book ศูนย์จุดสี่ เท่ากว่าอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถลงทุนแล้วถือยาวได้นะครับ เอ่ออย่างเช่น บี บี แอล อย่างเงี้ยนะครับเราถือที่ price to book ศูนย์จุดสี่ เท่ากว่านะครับปันผล หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอ่อ ถือยาวได้แล้วก็อาจจะรอกำไรมันฟื้นแบบ สองปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่ากำไรมันก็คงจะน่าจะฟื้นแบบมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ปันผลก็น่าจะขึ้นตามไปด้วยนะครับ
กลับ
หรือนะครับถ้าเรามอง ภาพของระยะสั้นด้วยนะครับเราก็อาจจะต้อง wait and see ไปก่อนนะครับอย่าง ที่ พูดไปตอนต้นนะครับว่ากำไรในไตรมาสสองเนี่ยมีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงนะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่ราคาหุ้นมันอาจจะอ่อนตัวลงในช่วงสั้นนะครับเราก็อาจจะเข้าไปลงทุนหลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสองก็ได้นะครับ
ครับผมก็คือไตรมาสสองเนี่ยมันจะหล่นลงมาพอสมควรอยู่เหมือนกันสำหรับตัวของกำไรจากนิมที่มันต่ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นจังหวะในตอนนั้นก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมขอถามหน่อยนึงครับว่าสมมุติว่าเรามองข้ามผ่านปีนี้
ครับ
พอเราคุยกับ วี ไอ อะนะ วี ไอ เขาบอกให้ข้ามผ่านปีนี้ไปตลอดเลยนะครับ เรามองภาพว่าปีหน้ามันจะกลับมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับสำหรับแบงค์ครับ
เอ่อเท่าที่ประเมินนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเห็นกำไรฟื้นตัวระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ year on year คือ ที่มันฟื้นตัวแบบนี้นะครับเราต้องเรียนกันตรงๆว่ามันไม่ได้ฟื้นกลับมาแบบเท่ากับช่วงก่อนหน้าที่มันดี
กลับ
อ่าก่อนหน้าจะมีโควิดนะครับเพราะว่า
กลับ
อ่าส่วนหนึ่งก็คือพอมันมีโควิดปุ๊บกำไรมัน หดลงลดลงใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นฐานต่ำเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเนี่ยมันก็ ก็เรียกว่าเหมือนกับอาจจะฟื้นขึ้นมาหน่อยนะครับเห็นภาพ year on year ดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้ดีเท่าช่วงก่อนหน้านะครับแต่ว่า ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าราคาในในแง่ของราคาหุ้นของกลุ่มแบงก์เนี่ย มันมันสะท้อนภาพ แย่ๆไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเห็นราคามันฟื้นตัวขึ้นไปตามผลประกอบการได้นะครับ
กลับครับถ้าสมมติ
ค่ะ พี่ อืม
อ่ะเชิญครับคุณจิมครับ
อ่ะคุณ <laughs> นี่จะไปเรื่องหุ้นเลยอะคุณแสบคุณแสบถามเกิดก็ได้ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ อ่าโอเคโอเคถ้าสมมุติว่าปันผลนะครับอ่าสมมุติว่าปีนี้เนี่ยปันผลอ่าซื้อราคานี้ได้หกเปอร์เซ็นต์ปีหน้ามันมีโอกาสที่จะได้สูงกว่านี้ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
อ่าถูกต้องครับก็
ถ้าราคา
คือถ้าผลประกอบการของ แบงก์มันฟื้นตัวขึ้นมานะครับแบงก์ก็จะมีกำลัง ที่จะจ่ายปันผลได้มากขึ้นนะครับ ก็ ยิ่งถ้าเรามาลงทุนในช่วงที่ราคาต่ำๆแบบนี้นะครับแล้วเทียบกับปันผลปีหน้าหน้าหน้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะเห็นเอ่อ dividend yield มันพุ่งไปถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
อืมครับครับครับเพราะฉะนั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีความเสี่ยงข้างหน้าพอสมควรอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับความเสี่ยงข้างหน้าที่เรามองภาพคืออะไรครับอย่างเช่นเศรษฐกิจกลับมาล้มรอบสองหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบงก์ชาติอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมไหมมีมีความเสี่ยงประมาณนี้ไหมครับหรือยังไงครับ
เรื่องของการที่แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเนี่ยผมก็ คิดว่าโอกาสคงน้อยแล้วนะครับในในช่วงที่เหลือของปีนะครับเพราะว่าตอนนี้กระสุนของแบงก์ชาติก็เหลือแค่สองนัดเองนะครับ
ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แล้วก็
แล้วนะเออ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาลดมาเยอะแล้วนะครับ เขายิงไปหลายนัดแล้วแหละในช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะต้องรับไม้ต่อก็คือฝั่งของ รัฐบาลนะครับมันเป็นต้องเป็นนโยบายทางการคลังนะครับที่เข้ามารับต่อไม้ต่อเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางนโยบายทางการเงินการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะในในช่วงที่เหลือของปีก็อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของนิมที่จะถูก pressure เพิ่มเติมเนี่ยมันมันมีโอกาสน้อยนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงจริงๆนะครับของผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการที่อาจจะต้อง ถูกล็อกดาวน์อีกรอบหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเปิดเราเราเปิดเมืองไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นตัวเลขผู้ป่วยมันพุ่งขึ้นมาอีกนะครับประมาณนั้น หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อระลอกของ เอ็น พี แอล นะครับ อย่างในช่วงนี้เนี่ย มันมีการเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างเร่งปรับโครงสร้างหนี้สำหรับลูกหนี้ที่มันมีปัญหานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้พอหลังจากปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า เขาก็ต้องมานั่งดูกันอีกรอบนะครับว่าปรับแล้ว ลูกหนี้จะไหวหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าไม่ไหวเนี่ยอันนั้นอ่ะจะเป็น เอ็น พี แอล ระลอกสองระลอกสามตามเข้ามานะครับ
อืม
ครับครับอ่ะเชิญครับคุณจิมครับ
ค่ะ ก็จะมีคำถามนะคะว่าทิปโก้ น่าสนใจไหมครับ ทิสโก้
ทิสโก้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ทิสโก้
ทิสโก้เนี่ยต้องบอกว่า
ทิสโก้
ในแง่ของอ่า
ค่ะ
valuation นะครับตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง แพงอยู่นะครับอ่าอย่างแบงค์แบงค์ใหญ่เนี่ย
อืม
price to book ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ ทิสโก้นี่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ เดิมเนี่ยเรามองว่าทิสโก้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าในช่วง ดอกเบี้ยต่ำนะครับ อ่าทิสโก้ก็จะได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเอ่อเรื่องของ โควิดเนี่ยตอนแรกเรามองว่าเออคงกระทบ เอส เอ็ม อี อะไรอย่างนี้เป็นหลักนะครับแต่ปรากฏว่าภาพมันก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยมันกระทบในแง่ของสินเชื่อของของทิสโก้ด้วยนะครับก็คือว่า ยอดขายรถยนต์ตกลงนะครับเขาก็อาจจะเห็นสินเชื่อหดตัวลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมคิดว่า เอ่อตอนนี้ภาพของแบงก์ใหญ่อาจจะ ดูน่าสนใจมากกว่านะครับ
ค่ะนะคะ
ครับครับอ่ะเมื่อกี้ให้ บี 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 แอล ไว้แล้วใช่ไหมเอาตัวเดียวเหรอฮะมีตัวอื่นที่
อืม
อ่า
น่าสนใจไหมครับ
ครับ อ่าถ้าเรามองถึงภาพของ อ่าภาคธุรกิจนะครับที่ออกหุ้นกู้ไม่ได้แล้วต้องการสินเชื่อธนาคารเนี่ยสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่น่าจะเติบโตได้ดีนะครับมันจะมีสองแบงค์แหละนะครับที่ถือว่าเก่งกว่าเพื่อนนะครับในกลุ่มพวกธุรกิจขนาดใหญ่นะครับแบงค์หนึ่งก็คือ บี บี แอล อีกแบงค์หนึ่งก็คือ เอส ซี บี นะครับ
ครับผมอ่ะนะครับเอ๊ะจำจำราคาเป้าหมายได้ไหมฮะ
ครับอย่าง บี บี แอล เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ
โอ้โหยังสูงอยู่นะ
ส่วน
ครับครับ
ครับ
อืม
ส่วนเอส
อ่า
ซี บี เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายไว้เก้าสิบแปดบาทนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับ
ค่ะ โอเค
ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับได้ข้อมูลครบถ้วนครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ